อีกหนึ่งวงตอนนี้อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับวง Zeal ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเบรกนี้ผมต้องท
หน้าคุณคุณ
ไม่อยู่พิธีกรไปแล้วคนหนึ่งไง
ำใครอ่ะพิธีกรคนนั้น
ไม่รู้ไปแล้ว
ก็พี่นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อผมนะครับ
อ๋อ คือเหลือผมคนเดียวฮะ
ครับผม
อ่ะโอเคได้เลยครับ
ขอตอบบ้างขอตอบบ้าง
อ่ะขอตอบบ้างโอเคสวัสดีต้อนรับวง Zeal นะครับผมก็เป็นเพลงใหม่ครับที่ปล่อยออกมาให้เราดูกันวันนี้จะได้ชมมิวสิกวิดีโอเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
เหยียบดาวครับเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าเป็นยังไงมาไงถึงมาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม
เพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์พิเศษของทาง
ครับ
V Record นะครับ
ครับผม
ชื่อชื่อ Multicolor Project
อืม
Multicolor หลากหลายสีสัน
ใช่ ใช่แล้ว
ถูกต้องครับแหม่
แล้วก็วงวงเราเนี่ย เรียกว่าเป็น เป็นวงแรก
ฮะ
ที่
อืม
ปล่อยซิงเกิลอ๋อ
ได้เริ่มโปรเจกต์นี้นะครับก็เลือกเพลงเราเลือกเพลงเหยียบดาว
ครับ
ของคุณก้องการุณนะฮะมา
ครับ
เรียกว่ามา rearrange
ครับ
ครับ
เป็นสไตล์ของวง Zeal ซึ่งซึ่งแต่ละเพลงที่ที่ที่แต่ละวงเลือกเนี่ยหมายความว่าเลือกได้เอง
ครับ
ก็คือโปรเจกต์มันเป็น
ตามใจ
multi color ใช่ไหมครับแต่ละศิลปินเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างใน
ฮะ
character ในสีสีประจำของแต่ละศิลปินนะครับ
ครับ
ก็เลยเอารวมเอาความแตกต่างเนี่ยมารวมกัน
อืม ฮะ
โดยที่ทั้งหมดเนี่ยจะเลือกเพลงจากปลายปากกาของคุณฟองเบียร์นั่นเองนะครับ
ฟองเบียร์
มาทำงานใหม่
ครับผม และและอย่างถ้าสมมติว่าวง Zeal เนี่ยเปรียบเทียบตัวเองเป็นสีอะไรฮะ
โอ้โหก็ถามพี่ป๊อกเลยครับอันนี้น่าจะเหมาะมาก
พี่ป๊อกพี่ป๊อกอยากตอบฮะ
คือจริงๆแล้วเพลงเหยียบดาวเนี่ย
ต้องให้คนผิวสีตอบครับคนนี้
เออ
คือวง Zeal อ่ะได้เคยนั่งคุยกันแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดเพลงเหยียบดาวสำหรับ Multicolor แล้วเราน่าจะเป็นสีอะไรดีเนาะ
อืมอืม
ครับ
พูดถึงดาวเราก็ต้องถึงสีขาวสี
ครับ
อ๋อ
นวลๆด้วย แล้วก็
อ่าอ่าอ่า
ด้วยสีขาวเนี่ยเป็นสีของจุดเริ่มต้นของการมองเห็น
อืม
เวลาเรากระพริบตาปุ๊บแล้วปุ๊บออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเลยป้อง
อ๋อ
อืมหือ
สิ่งที่เราเห็นในแว็บแรกนะครับ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า
แล้วเป็นแว็บสุดท้าย
ไม่ใช่ ไอ้แว็บสุดท้ายคือปุ้มแล้วตึ้มอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะวง
ปึ๊บปั๊บเดียวหายเลยใช่
Zeal น่าจะเป็นสีขาวดีไหม
ครับ
อ่า
แล้วก็บวกกับดนตรีที่เรามี sound design ต่างๆนานาคือสมมุติถ้าเกิดเป็นภาพนะถ้าเกิดเราเอา
ครับครับ
กระดาษสีขาวมาวางไว้โป้ง
อ่า
แล้วเราสาดสีต่างๆใส่มาให้มันเกิดสีสันของเพลงเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
มันก็สามารถพูดได้หลายอย่างครับ
ฮะ
ก็เลยว่าเอ้ยสีขาวก็แล้วกันนะ
อ
อืม
ดี
ื
ดาวก็
อย่างนี้
ที่สุด
ม
ดาวก็เป็นแสงสีขาวไหมพี่
ใช่อ่ะอย่างพระอาทิตย์พระอาทิตย์เราเห็นแสงพระอาทิตย์ลงมาไหมครับ
อืม
ฮะ
มันจะเป็นแสงสีขาว
ครับ
อืม
แต่เมื่อเราเอาแท่งปริซึมไปวางปุ๊บ มันจะกระจายออกมาเป็นทั้งหมดทั้งกี่
ปริซึมเหรอฮะ
เจ็ดสี
สีครับ เจ็ดสี
สี โอ้โห
multicolor ครับผม
มีความรู้
ลึกซึ้งมากครับ
สีของเรามาจากดาวครับ
โอเค
เดี๋ยวสักพัก
เออเออ
ดาวที่เป็นดวงอาทิตย์
มีน้องเดี๋ยวมีน้องส่งเข้ามา ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
พี่ศึกษามาแล้วใช่ไหมถูกนะถูกนะโอเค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 
ศึกษามาแล้วสิครับ
อืมอืมอืม
ใช่ มันมาแสงจากดวงอาทิตย์เป็นดาวดวงหนึ่งถูกไหมฮะส่องแสงสีขาวลงมา
โอเคครับ
เลือก
ครับ
ซึ่งกระจายออกมาเป็นหลายสี
ทั้งหมดเลยแล้ววงอื่นมาตอบนี่เขาจะเลือกสี
เอาลำบากแล้วครับ วงที่ออกทีหลังลำบากแล้วลำบากแล้ว
เออเออเออ
ต้องหาสีของตัวเองยุ่งแล้วนะฮะ
อ่ะอ่ะย้อน ย้อนย้อนกลับไปถามนิดนึงดีกว่า
ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ของพี่ก้องอะครับผม
โห กว่าจะเลือกได้นี่
เพราะ
เรา
นานอยู่
ว่ามีหลายเพลงมากที่ฟองเบียร์เขียนเอาไว้แล้วเป็นเพลง
ใช้เวลานานมาก
ใช่ครับ
ดังๆแทบทุกเพลงเลยเออแต่ทำไมต้องเป็นเพลงนี้อะฮะ
หลายร้อย
เนื้อหาจะเหมาะกับ
คือหลายอย่างด้วย ผมจะเล่าเรื่องไอ้ตอนก่อนกระบวนการเลือกเลยนะ
ครับ
อ่า
พวกเรานั่งคุยกันว่าเอาไงดีก็ต่างคนต่างไปแอบเลือกกันเลยแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มอะ
ครับ
เหมือนแบบมา
มองไม่เห็น
มาดูว่ามีใครเลือกเพลงอะไรอะไรอะไรกันบ้าง
เอามาประชันกันเงี้ย
เพลงเหยียบดาวเนี่ยนะเป็นเพลงที่อยู่ในใจของสามคนสาม สามในห้า
ตอนแรกให้ช้อยไปกี่เพลงคนละกี่เพลง
ด้วย คนละสาม
คนละสามเพลง
ครับ
คนละสามเพลง
อ่าอ่า ฮะ
แล้วเผอิญว่าชื่อเพลงเนี้ยมันมาอยู่ในแบบ
โอ
ต้นๆด้วยแล้วเราพอมานั่งคุยไปคุยมาไปก็รู้สึกว่าเอ้ยเนื้อหงเนื้อหามันโอเคแบบ
้ อืม
อยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเพลงนี้แหละ
เพราะวง Zeal เคยมีเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่าเพลงดาว
ครับแต่ยังไม่ได้เหยียบ
ครับ
ยังไม่ได้เหยียบ
เท่านั้นแหละตรงนั้นตรงนั้นแหละ
อ่ายังไม่ได้เหยียบ
อ๋อ
ดาวตอนนั้นมันยังอยู่บนฟ้าอยู่แต่วันนี้เราจะขึ้นไปเหยียบละ
ก็เลยอยากจะเหยียบ
อ่า
อ่า คือเราพูดถึงเพลงที่
ไม่น่าถามเลย
มีการเปรียบเทียบในเนื้อหาที่เกี่ยวกับความรักหรือว่าอะไรมาค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้เป็นเพลงให้กำลังใจบ้าง
อ่า
ใช่
ใช่ไหมครับความหมายจริงๆยังไงนะครับพี่เป๊ก
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจด้วยครับแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่เหมือนอยากจะทำตามความฝันนะครับจริงๆแล้วแค่เราเริ่มคิดที่จะทำเนี่ยเราก็เหมือนแบบได้ก้าวข้ามผ่านความเขาเรียกว่า
ความอยู่เฉยๆอยู่นิ่งไปแล้วขั้นหนึ่งอ่ะเออ
ใช่ครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่าคนสมัยก่อนก็
อืม
เฮ้ยเห็นดวงดาวอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าเขาไม่กล้าที่แบบจะคิดทำอะไรบางอย่าง
อืม
ก็จะไม่มีนักอวกาศที่จะขึ้นไปอยู่บนดาวนั้นได้เ
อืม
อ่า
อาจจะเจอคนที่แบบเฮ้ยบ้าจะขึ้นไปได้ยังไงเออจริงด้วยเลิกอ้าวป่านนี้เราก็ยังไม่รู้จักอะไรกันเลย
พราะฉะนั้น อ่า เลิก
อืม
อ่า
แต่พอคนคนนั้นเขาสู้ขึ้นมาเขาได้ขึ้นไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
แล้วก็อยากให้เพลงนี้เป็นกำลังใจทั้งด้วยกับพวกเราด้วยแล้วก็ด้วยกับหลายๆคนที่แบบพยายามอยากจะทำตามความฝันตัวเองบางทีแบบว่าอาจจะท้อบ้างอาจจะเจออุปสรรคบ้างก็ไม่อยากให้
อุปสรรค
ไม่อยากให้ไอ้ตรงนั้นมันเป็นไม่ไม่ไม่อยากให้หยุดแค่นั้น
หยุด อืม ครับ
ครับผม
อืม
อืม
บางทีต้องก้ามผ่านมันไปก่อน
ผมพูดแล้วอยากดูเอ็ม วี แล้วอะครับ
ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเจอกับปัญหาเช่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกในการเรียนการจะไปต่อนู่นต่อนี่ก็จะโดนที่บ้านอาจจะเฮ้ยจะทำได้เหรอ
ครับผม อ่า
อืมอืม
เราจะไปต่ออะไรแล้วจะไปเรียนอะไรแล้วมันจะออกมาเป็นอาชีพอะไรได้ยังไงถ้าเรารู้แนวทางแล้วเราสู้กับมันแล้วเรารักมันเราจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นทุกคนที่สบประมาทเราได้เห็นว่ามันทำได้
อืม ครับผมอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชม เอ็ม วี กันก่อนดีกว่าแล้วก็กลับมาพูดคุยกันต่อนี่คือการ on air ครั้งแรกในจักรวาลพี่ศิลาครับในฐานะ
ครั้งแรก
ครับผม
ที่พี่พูดน้อยสุดครับพี่จัดเข้าเพลงหนักๆครับผมนะครับ
จัดหนัก
ก็เดี๋ยว
เอาเป็นภาษาเหนือหรือภาษากลางครับ
ภาษากลางแล้วกัน
ภาษากลางแล้วกันนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดู music เพลงใหม่ของพวกเรากันนะครับ
ไปดวงดาวที่ไกลสุดปลายฟ้าไปดวงจันทร์ที่ล่องลอยบนนภาไปเป็นคนที่สูงจนเกินกว่าคำที่ใครเขานินทาจะไปเป็นคนที่ยืนอยู่บนนั้นมันอาจไกลแต่หัวใจไม่หวั่นฉันจะบอกเธอไว้ ว่าฉันจะไปบนฟ้าเหยียบดาวสักวัน
โอ้โห
ก็ เรียกว่าตั้งใจนะครับที่จะให้กำลังใจจริงๆ เพราะว่าเลือกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
อืม ครับ
มาเป็นพระเอกในมิวสิกวิดีโอ
ใช่
อันนี้เลย
อืม
ใช่
ถือว่าให้กำลังใจไปด้วยกัน
อืม
สุดๆครับ
สิ่งที่เราควรจะให้กำลังใจเราต้องให้กำลังใจด้วยกัน
ใช่
ใช่
เพราะว่าเพราะว่ากลุ่มอาชีพนี้ก็เป็นอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งที่
อืม ครับ
วันหนึ่งอ่ะต้องมีกลุ่มคนบางคนที่บอกโอ้โห
เออจริง
เราจะไปได้ถึงไหนเหรอฟุตบอลไทยจะเป็นอย่างนี้โดนอย่างนี้มาตลอดถ้าเกิด
อืมอืม ครับ
ทีมหรือคนจัดต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย เออไปไม่ได้จริงว่ะเลิกเลิกไม่เอาแล้ว
อืม ก็ก็คงต้องไม่มีทีมชาติไทยแล้วเออ
ก็คงจะไม่มีทีมชาติไทยในวันนี้ที่ขึ้นมาถึงระดับนี้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องต้องสู้ต่อไป ไปดาวต่อไปต่อไปเรื่อยๆก็เป็นขอเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์ละกัน
อื ม ครับผมนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ๆวง Zeal มากๆที่มาแนะนำกันนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอตัวใหม่เพิ่งหลายๆคนก็เพิ่งดูพร้อมกันเป็นครั้งแรกด้วยมั้ง
ครับ ไม่หลายคนนะทุกคนเลยแหละ
ผมเนี่ยแหละ ผมก็เพิ่งดูพร้อมกัน ผมยังไม่ได้ดูเลย
โอเคงั้นให้วง
ตื่นเต้นเลย
Zeal ฝากหน่อยแล้วกันครับสำหรับเพลงนี้
ครับผม
อ่า
ก็เป็น
ครับ
ซิงเกิลเพลงเร็วนะครับเพลงแรกในรอบ
ครับ
สาม ปีของพวกเรานะครับ เพราะตอนแรกมันเป็นเพลงช้ามาตลอดนะครับสาม
ครับ
อืม
ปีกับ sound ดนตรีที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้ยิน
ใช่หลายคนคิดถึงครับ
กับจาก หลายคนที่ถึง sound แบบนี้นะครับ ก็ อัดอั้นมานานครับ ก็อยากให้ได้ฟังกันครับผมแค่ได้ฟังก็ดีใจแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วก็ฝากถึงฟุตบอลทีมชาติไทยเหมือนเคนฝากไปแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็ส่วนผมผมขอฝากช่องทางการแบบ อยากจะ
เป็น
ติดต่อ
มีเพลงนี้
เจ้าของเป็น
สื่อสารอ่า
ไว้ในครอบครองนะฮะ
เจ้าของอ่ะเออ
ครับครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะครับผมหรือ iTunes Store
อืม
เค เค Box ก็มี
อืม
ทุกช่องทางเหยียบดาวครับผม
อืมครับผมขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะติดตามตารางอ่ะตารางจะไปดูเล่นสดที่ไหนอ่ะ
ฝาก เฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซีลร็อกแบนด์ ครับ
นี่ขึ้นให้แล้วนะครับผมอ่า
อ่าขึ้นให้ด้วยอ๋อสุดยอด
ครบถ้วนนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากๆอ๋อ
ครบครับผม
อ่ามีอะไร
เหลืออะไรอีกไหม
ไม่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยผม
กรอบเค็มอะไรไหมฮะ
ฝาก
ผมบอกผม
ควร
ไอจี
บอก
จะกรอบ
ฝากไอจี
ไว้ในไอจีว่าจะ
เค็มอ่ะ
ไอจีไอจี
มีแจกของอ่ะ
อ่าอ่า
เออนี่มือกองมือผมไม้กองโผล่มาจากกองมือเลย
โอ้โห
อ่ะเอางี้ฝากคำถามไว้ให้กับแฟนรายการ
ครับ
โอ้โห
รายการดนตรีใช่ไหมคนดนตรีใช่ไหมถามว่า เพลงนี้คอร์ดแรกขึ้นคอร์ดอะไรใครตอบถูกเอาไปเลยไม้กลองคู่นี้แน่ส่งมาที่
โอ้โห
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ครับคอร์ดอะไรบอกมาเลยใบ้ให้ว่าเพลงนี้เป็นคีย์อะไรนะเพลงนี้คีย์
คือ
G ขึ้นด้วยคอร์ดหนึ่งใบ้ให้แค่นี้นะครับ เป็นคอร์ดอะไรไม่รู้ลองไปเดาเอาพี่
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอเคยสอนไปแล้ว
ต้องใบ้แล้วมั้งอย่างเงี้ย
นี่คือใบ้เหรอครับ
ใบ้ดิ
อย่างนี้คือต้องใบ้เหรอ
นี่ใบ้แล้วเหรอครับ
ต้องใบ้เพลงนี้คือคีย์ G แล้วขึ้นด้วย
อ๋อ
คอร์ดหนึ่งอ่า
คอร์ดหนึ่งเออแต่ว่าเป็น
อ๋อ
คอร์ดอะไรไม่รู้แหละคอร์ดแรกเมื่อกี้ตอนขึ้นอ่ะ
คือแฟนวงซีที่นั่งอยู่เนี่ยตอนแรก
เดี๋ยวก็งงกันหมดเลย
อยากได้นะไม้กลองแต่พอฟังคำถามปุ๊บทำตามปิบๆเลย
อันนี้ใช่ไหมกองของพี่จริงเลย
นี่รายการดนตรีครับเขาก็ต้องตอบได้อ่าส่งมานะฮะอย่าลืมนะฮะคอร์ดแล้วก็ส่งมาที่
โอเค
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆครับ
ขอบคุณครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง gmm Z ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า gmm Z ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี